โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Minecraft Modpack Regrowth part ที่สองกับผม Neet Party ที วี นะ โอเค แล้ววันนี้เราจะมาทำ quest กันเพิ่มเติมอีกสักสาม quest ละกัน อ่ะ มาเช็คกันก่อนเลย โอ้ จะมืดอีกแล้ว เอ่อ ตรงนี้ปิดด้วย ไม่เอา ไม่เอา อันตราย โอเค อุ๊บ ฝนตก งอ โอเค ปิดไป ปิดไป ปึ๊บ อ่า ท็อต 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 โอเค ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ปักมัน เออ โอเค อันนี้เป็นบ้านของเราก่อนนะ เอาบ้านแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ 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 ไม่ใช่แบบนี้ อีกละ อ๋อ อะไรเนี่ย ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้แค่นี้ก็น่าจะดีละ อ๋อ ต่อไปมาดู quest กัน ปึ๊บ ไม่เอาเหมืองดิ ปึ๊บ โอเค นอ quest ต่อไป ทำ เอาเป็นดินนี่เคลียร์เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เราทำอันนี้นะ clay bucket เรามี clay อยู่หรือเปล่า มี clay bucket วิธีการทำก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราก็ได้ clay bucket มา แล้วก็ โอเค ไฟล์ clay bucket ก็ต้องเอาไปเผา ปึ๊บ โอเค แล้วก็ quest อะไรอีก ดอกไม้เราต้องการอันนี้สองอัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่า อันนี้อะไร อ๋อ อืม อันนี้ complete แล้ว โอเค รอก่อนแล้วกัน อ๋อ โอเค ได้มาละ เฮ้ย มีอะไรจะเผาอีกไหม ไม่มีเหรอ เอาจริงดิ โอเค ช่างมันไม่เป็นไร เราได้ clay มาแล้ว โอเค ส่ง quest ปึ๊บ บึ้ม อ๋อ โอเค ให้ดินมาหรือเปล่า เปล่า โอเค อ่า ดิน โอเค ดิน หกสิบสี่ กับ bone meal นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการ วางดิน วางดินตรงไหนดี ชิบหายแล้ว เราจะหาที่วางดินแถวไหน ในนี้อ่ะ ด้านใน ด้านในหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ที่จะวางดินเยอะขนาดนั้น เรามีดินอยู่ในนี้อีกประมาณกองหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เมื่อไหร่มันจะเช้า ฝนตกด้วยเนี่ย ฝนตก เราออกไปก็อันตราย โอ้เชิด อืม สติ๊กก็มีนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค สี่สิบแปดอันเหรอ ได้อยู่นะ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บ เราขยายพื้นที่หน่อยละกัน อ่า เอาดินมาก่อน เราจะเล่นเป็นสาย save แล้วกัน ขอ save สักหน่อยนะ มีดาบไหม ไม่มี มี ไม่มีดาบด้วย โอเค มีอันนี้อยู่ น่าจะใช้ได้มั้ง โอเค แอตแทกบวกหกก็ ก็เอาวะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บพวกอันนี้ไว้ก่อน วนมิวเก็บไว้ด้วย แล้วก็พวก วีด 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 ปึ๊บ คงจะต้องขยายกล่อง โอเค ปึ๊บ อ่ะ ขยายละ เก็บของไว้ให้หมด เพราะเดี๋ยวเราจะไปไฟ อ่า เอานี้ไปด้วย แอค พิกแอค พิกแอค ก็เอา พวกก็เอา ขวานด้วย โอเค อาจจะมีโอกาสได้ไฟมั้ง เดี๋ยวเราจะต่อตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เราน่าจะไม่เอาเยอะมั้ง เดี๋ยวรอบนอกเป็น limestone ดีกว่า เฮ้ย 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 เอาจริงดิ มีแบบนี้ด้วยหรือ ดินไม่มีชีวิตอะ เสียไปก้อนหนึ่งเลย โอ้ เสียดาย เสียดายมากๆอะ ขอขยับไมค์แป๊บนึง โอเค อ่า รอบนอกเป็น limestone นะ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ cracked sand มีแบบนี้ด้วย เสียจุยอะ ดินตั้งก้อนหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเค ต่อไปก็ขุดพวกนี้ ปึ๊บ ปักไปตรงนี้แล้วกัน อ๋อแต่ก็ไม่มี monster เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ นั่นไง creeper ปึ๊บ อย่ามานะขอร้อง มันเห็นแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งเห็นดิ ไม่เอา ไม่เอา อย่าเพิ่งเห็นดิ นายเห็นนี่เรา fail เลยนะ เห็นแล้วใช่ไหม ช่างมัน อืม ขุดเพิ่มนิดหน่อย สองก้อน โอเค ปึ๊บ เสร็จแล้วก็วาง เดี๋ยวค่อยมาทำประตูรั้วทีหลัง นั่นไงมันเห็นแล้ว นายเห็นเราแล้วเหรอ มาดิ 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 โอเค ปึ๊บ ตรงนี้วางดินก่อนแล้วกัน ถ้านายไม่เห็นเรานะ นายซอมบี้ นายก็ไม่ตายหรอก โอเค ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะ ทำเพิ่ม <laughs> ปึ๊บ โอเค ไม้ แป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเค ปึ๊บ โอเค ประตู อ๋อ โอเค ได้มาสี่อัน อู้ เช้าแล้ว ทำวางประตูรั้วไว้ตรงนี้ แล้วก็ นี้ปุ๊บ ทุบท็อตออกปุ๊บ แล้วก็วาง เสร็จแล้วก็ปักท็อต ปักดี เออ ไม่ drop ด้วย แล้วก็ปักท็อตตรงนี้ด้วย อีกที่หนึ่งปุ๊บ โอเค สว่างนะครับ ก็ วิธีการหาดอกไม้ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ใช่ไหม หาดอกไม้ด้วยอันนี้นะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่ได้อะ โอ้ ไม่ได้เลย โอเค รอบที่สอง ปุ๊บ ไม่ได้อีกแล้ว รอบที่สามปุ๊บ เรามีโอกาสแปดรอบใช่ไหม อีกเจ็ดรอบ ปุ๊บ ขอดอกสีขาว ไม่ ข้าขอดอกสีขาว ปุ๊บ Holy shit ขอแค่สองดอกก็พอ ดอกสีขาวมันหายากหรือไง ฮะ อ่า ดอกสีดำ ชีวิตดีดี อีกสามรอบอ่ะ ปุ๊บ แน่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  คือสองรอบนี้ต้องติดอ่ะ โอเค เดี๋ยว หมด รู้สึกหมดหวังยังไงก็ไม่รู้ ปุ๊บ ไม่ได้สักดอกหนึ่ง เฟล รู้สึกเฟลหนักมาก โอเค ไม่เป็นไร เราเอาดอกไม้ไปไว้ในกล่อง เสร็จแล้วก็ quest book ดูดิมันให้เราทำอะไร อันนี้รับไปแล้วนะ โอเค ให้ทำ crop crop stick สามอันใช่ไหม crop stick สามอันใช้ไม้ ซึ่ง crop stick มันจะทำยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิ มันทำแบบนี้ โอเค ส่ง quest ปึ๊บ โอเค อ่ะ อันนี้ sugar กับ mended rod ใช่ไหม เรามีหรือเปล่า mended rod ไม่มีนะ เดี๋ยวเราต้องไปไล่ทุบไอ้นี่อีก รู้ไหมการอาหาไอ้สีเขียวๆมันยากลำบากแค่ไหน Clay This is clay โอเค ได้มาหนึ่งอันแล้ว โอ้พี่เขียว บนมิว เพื่อ Holy shit แน่ ปุ๊บ ไม่ได้ด้วย ค่อย ค่อย ทำไมได้แต่ดอกไม้พวกนี้วะ มี quest อื่นที่เราทำได้อีกไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม ต้องหา sugar เดี๋ยวตีไปด้วยหา sugar ไปด้วยก็ได้ Sugar yes please ไหนไหนไหนคนละ sugar กัน อ่า เดี๋ยวเราเอา bone meal ใส่ไม้ใส่ปุ๊บ อันนี้ใส่แล้วก็เอาเป็นอะไรดี <coughs> เอ่อ เราต้องการอะไรไหม อืม ไม่มั้ง เฮ้ย เดี๋ยวไปตักน้ำมาด้วยดีกว่า โอเค แค่นี้มั้ง เดี๋ยวหา sugar ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว มันมีเมล็ด sugar หรือเปล่า What the ไม่เอาเราจะไม่ไฟ โอ้ ตรงนี้ฝนตกแฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าอาหารจะหมด วิ่งอยู่รอบๆนี้แหละ หาเม็ดสีเขียวๆ bone meal สีเขียว มันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคือสิ่งลึกลับ ซึ่งแบบ หายากมาก ทำไมมึงหายากอย่างนี้เนี่ย Holy shit โอ้โห อะไรกันเนี่ย อ่า ได้ซีดมาด้วย ชีวิตดีดี ขอหน่อยไม่ได้หรือไง โอเค ช่างมัน เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอาก่อนกลับบ้าน ทุบ ทุบไปด้วย เผื่อเจอ เผื่อจะเจอ นี่เราทุบหญ้ากันมาสอง part เลยนะเนี่ย เออ รู้สึกแบบ part ที่แล้วทุบหญ้าหาอะไรเคร part นี้ล่ะ ทำไม part ที่แล้วไอ้สีเขียวๆมันออกเยอะจังวะ โอ้ย โชคชะตาเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ย อืม bone meal เชื่อไหม พอเราหา bone meal มันจะหาไม่เจอ ตักน้ำมาก่อน ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ เจาะดินตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ พี่จ๋า อืม รู้สึกจะเป็นสลามดินหรือเปล่า รู้สึกสะเทือนใจ ไม่เอาได้ไหมสลามดินอะ Potato seed แล้วก็ carrot seed ใช่ไหม อันนี้ banana seed คือ seed อะไร ขอปลูกหน่อยละกัน วิธีปลูกก็ง่ายๆ เดี๋ยวนะ ต้องทำโฮอีก เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อเนกประสงค์เกี่ยวได้ด้วย เอิ่ม คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คืออะไร ฮะ เกี่ยว เกี่ยวสองครั้งก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย อะไรของตัวเธอ ต้องเกี่ยวครั้งเดียว ปึ๊บ แล้วก็วาง ปึ๊บ ประกอบเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ เสร็จแล้วก็วาง นี่ แล้วก็ปึ๊บ เร่งโต ข้าจะเร่งโตเจ้าด้วยโบนเมล อืม ปึ๊บ มันคือ อะไร อ่า มันคืออะไร มันทำอะไรได้ ไอเนี่ย หาไงเนี่ย Mendix Seed มันต้องหา Mendix Seed ใช่ไหม เอ่อ ครับอะไรได้บ้าง รู้สึกตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์ กินได้ไหม ไม่ได้ด้วย ใช่ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยว เราเอาไอ้นี่มาทำเป็นอาหารก่อนแล้วกันเนาะ ขนมปัง ยังชีพ อร่อย โอเค ทำเพิ่มอีกสักอันดิ เออ โอเค จะมืดอีกแล้ว เดี๋ยวล่ะ เราจะปลูกอะไร potato potato กับแครอท แล้วเราจะหา Mendix Seed จากไหนเนี่ย โอ้ ช่างมันก่อน คิดก็ปวดหัว คิดไปก็ปวดหัว โอเค เร่งโต ปึ๊บปึ๊บ นี่ นะ เสร็จแล้วก็ปลูก ปลูกข้าวด้วยดีกว่า ปลูกข้าว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เร่ง ไม่ต้องเร่งหรอก ข้าวเรามีเยอะแยะไป เสร็จแล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ อืม quest มันก็ อันนะ sugar เราก็ยังไม่มี ใช่ไหม อันนี้ นี้เราก็ยังทำไม่ได้ flower นี่ก็ต้องไปหานั่นอะ flower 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 ใช่ไหม flower ไม่ใช่ flora ฮะ มันชื่ออะไรนะ ปึ๊บ Flora F L O Flora Flora A R For ปึ๊บ เขียวเขียว เขียวเขียวคล้ายๆ bone meal นี่ไง มีวิธี craft ไหม ต้องใช้ powder พวก powder ต่างๆใช่ไหม กับ bone meal bone meal เรามี ใช้ไม่ได้อันนี้ เราจะทำยังไงเนี่ย เอ่อ ปึ๊บ อันนี้ เดี๋ยวๆๆอันไหนวะ หาไม่เจออีกละ โอเค อันนี้นะ ใส่ในอันนี้ receive คือ เดี๋ยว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  receive ยังไงอะ bone meal ปุ๊บ receive กลายเป็นอันนี้ Floral Lime Powder เอ๊ะเดี๋ยวเราต้องหาสีใช่ไหมสีได้จากพวกนี้หรือเปล่า โอ้นี่ไง ปุ๊บเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ วิธีทำอันนี้ก็เอา ไม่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  อันนี้วิธีการทำก็คือชาม ไม้แล้วก็ stick อ่ามาเราเริ่มทำกันเลยดีกว่า ปึ๊บ โอเค dead wood log เอ่ม เรายังไม่มีไม้นี่เนาะ เดี๋ยวนะเรา craft เป็นชามได้ไหม เอ้ยเมา ชาม craft ไม่ได้ อืม ไม่ได้ละ มืดอีกรอบแล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ chisel quest เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราเพิ่งทำได้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอง ต้องหาวิธีทำอันนี้ให้ได้ recipe เอาไปเผาได้เหรอ เดี๋ยวนะอึ๊บ โอ้โห bone meal เอาไปเผาไม่ได้ด้วย recipe คือการทำยังไงวะ อันนี้มันต้องคราฟชามเนี่ย ใช้ stick ก็แล้วก็ plank แล้วก็ bowl bowl นี่ใช้ slab เฮ้ยเดี๋ยว slab เราทำได้ไหม slab slab ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหทำได้ด้วย เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ แน่แน่ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก โอเคเราได้เราได้เครื่องบดมาละ คราวนี้ได้เวลา จัดการ โอเค เสร็จแล้วก็เราก็เอาสีมาแปรรูปให้หมดเลย หาเอ้ย มา เดี๋ยวเราจะปั๊ม <laughs> เราจะปั๊ม ชั่วร้ายไหมล่ะ เดี๋ยวอ่ะโอเค เสร็จแล้วก็ ไหนที่บด จัดไป นี่โอเค bone meal เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนะ bone meal วางไว้ตรงนี้แล้วก็ปุ๊บ ใช่ไหม แล้วก็ต้องคนละสีกันด้วยฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไร อ๋อแบบนี้นี่เอง แล้วก็ปุ๊บมันใช้สี่อันปุ๊บ โอเคปุ๊บ เดี๋ยวละ ปุ๊บโอเค แล้วก็ ปุ๊บอ่า ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บนี่เก้าอัน แหมปั๊มกันมันเลย ตึ๊บ โอเค ปุ๊บ อ้าวเกิดที่แปลกๆอีก อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ รู้ทริคละรู้ทริคละ นี่ไงดอกแรก สวยสดงดงามเดี๋ยวนะเก็บอันนี้ก่อน ปุ๊บอ้าวไม่ใช่ดิ เออ อ้าวยังเก็บไม่ได้โอเค ปุ๊บ ขออีกดอกหน้า ขออีกดอก ขออีกดอกเหลือสี่อันแล้ว ว่าอะไร powder เราเยอะแยะ ปึ๊บโอเค ขออีกดอกขออีกดอก ขออีกดอกเถิดนี่ไงได้แล้ว เย็ดโอเค โอเคอีกสักอันอ๋อ รู้วิธีทำแล้วมันก็ง่ายเนาะ อุตส่าห์ไปเดินตามหามาตั้งนาน รู้สึก สะเทือนใจ โอเคเปิด quest book ปุ๊บ โอเคได้มาสิบอัน รู้สึกดีใจมากตอนนี้ ต่อไป เปิด quest ดิ เนี่ย ต่อไปก็ quest อันเนี้ย sugar cane กับ Mandrake root Mandrake root ครับ มันหายังไงวะเนี่ย ไอ Mandrake root เนี่ย Mandrake root หาได้จาก Mandrake seed ใช่ไหม มีวิธีอื่นไหมเนี่ย ต้องปลูกอย่างเดียวเหรอ Mandrake seed Mandrake seed จะหายังไงล่ะ เออ เดี๋ยวนะขอทำยาก่อนแล้วกัน ยาจ๋า โอเค โดยวิธีการทำยานะครับ เราต้องใช้ ใช้อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ ขอเอานี่ไง โอเค อันเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ย่า ย่า หลามแล้ว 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 หลามอีกดิ หลามอีก ช่างมัน ต่อไปเราก็จะมาปั๊ม เราจะมาปั๊มซีด ปั๊มยากัน ปึ๊บ อ๋อ นั่นไง มีโอกาส drop จริงๆด้วย ปั๊มกันมันเลยทีนี้ โอเค ปึ๊บ อ๋อ อะไรเนี่ย drop อะไรก็ไม่รู้ ถ้าต้องการ Mandrake อิชะอ๋อ drop แต่อะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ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  Mandrake root หายากจังวะ ได้แต่ไอ้เขียวๆเนี่ย drop ยากใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย drop โคตรยาก บอกตามตรง เฮ้ย เดี๋ยวนะมันหาจากนี่จริงเหรอ Mandrake มันหาจากการทุบหญ้าจริงๆเหรอ ใช่เหรอ ไม่มีทีท่าว่าจะได้ Mendix เลย นี่เราเช้าแล้วนะเนี่ย อีกสี่อัน ปึ๊บ อื้อหือ อะไรกันเนี่ย ตอบยากมาก มันอยู่แถวไหนวะเนี่ย วิธีหา Mendix มันหาจากไหน เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ หรือว่ามันจะ drop จากมอนวะ มัน drop จากพวก monster หรือเปล่า มัน craft ไม่ได้ด้วย มันไม่มีวิธี craft อ่ะ ดอกไม้ใหม่ๆ เต็มสิครับคราวนี้ Mendix root อ๋อ อันนี้บังคับไม่ได้ รู้สึกเศร้า เศร้ามาก Mendix เอออัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห โอเค ก็น่าจะถึงเวลาจบคลิปกันแล้ว โอเค วันนี้ได้สอง quest หา Mendix ไม่เจอ โอเค ก็ เออ ก็สำหรับคลิป Minecraft Regrow นะครับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เย้